สวัสดีครับพามาเลาะเบิงงัวนะครับผม มื้อนี้สิถ่ายภาพบรรยากาศ งัวนะครับหาฝูงนะครับอยู่วงเดียวกันเลยนะครับ ให้เบิ้งนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ หลังบ้านหนองหอยนะครับ ติดเขาเลยนะครับตำบลโคกตูมอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับคอกงัว หาฝูงนะครับ อยู่แถวนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคอกพี่เอกนะครับ ก็เจ้าของเพิ่นออกไปเอาเขานะครับบางนึงนี่ ค่อยสิกลับมาปล่อยงัวนะครับ งัวก็นอนนะครับปล่อยสวยแด้นะครับ ประมาณ9 โมงพุ่นละครับ ลูกงัวมีแต่ตัวงามๆนะครับ ผมให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เนื้อหนังก็กำลังดีนะครับ ก็รู้สึกว่าสิยั่งหน่อยกว่าเก่านะครับนี่ หรือว่ามันนอนซื่อๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ งัวก็เป็นงัวไทยใหญ่นะครับผม งัวไทยใหญ่นะครับก็มี รุ่นลูกกับมีลูกกระทบอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าพ่อตัวก้อนเป็นลูกกระทบบาซินนะครับ เพื่อมาปรับโครงสร้างนะครับ ได้ความสูงความยาวนะครับผม ก็ถือว่า เบิ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะครับงัว เชื่องนะครับงัวคอกนี่เชื่องนะครับ จับได้เล่นได้นะครับ นอนนะครับ พักผ่อนนะครับรอปล่อยออกคอกนะครับ มันนอนอยู่นะครับก็เลยเบิ่งส่งหน่อยๆนะครับผม พาเลาะไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับผม พี่เอกนี่เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเลยนะครับบ่มีไร่บ่มีสวนนะครับบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเลยนะครับ เลี้ยงงัวอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่า เลี้ยงครอบครัวได้นะครับสำบายนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นปู่นะครับ แล้วก็มารุ่นพ่อนะครับ แล้วก็ส่งต่อมารุ่นพี่เอกนะครับ เป็นรุ่นลูกนะครับ แล้วก็เตรียมส่งต่อฮอดรุ่นหลานนะครับ เป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้นะครับบ่ได้ถิ่มได้ปะจักรุ่นนะครับ มีผู้สานต่อ ในการเลี้ยงนะครับผม ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ หลายคนนะครับ เคยถิ่มเคยปะไปนะครับ ช่วงหนึ่งไป ฮิตนะครับ ช่วง อดีตนะครับ ขายงัวขายควายนะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ หาเฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ ความคิดเก่าๆเริ่มกลับมานะครับ มาเฮ็ดงานโรงงานนะครับ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ อิ่มโตนะครับ ฮอดจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับ กะ เก็บเงินเก็บทองนะครับก็มีความคิดนะครับ ที่อยากจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่นำพ่อนำแม่คือเก่านะครับผม นี่ก็เป็นวัฏจักรนะครับ คนเฮานะครับ เพื่อได้ อยู่กับจุดจุดหนึ่งโดนๆนะครับ ก็สิมีความรู้สึกเบื่อนะครับ อยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ไปลองเฮ็ด สิ่งใหม่ๆนะครับ พอเบื่อนะครับ ได้ก็คิดได้นะครับ เริ่มคิด ไปนะครับ แล้วก็เริ่มมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า อาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยัง สุขสบายนะครับ ยังดีนะครับ มีเงินมีทองนะครับ เปรียบเทียบเรื่องรายได้เรื่องชีวิตประจำวันนะครับ เรื่องการใช้จ่ายนะครับ ถือว่าเลี้ยงเจ้าของได้นะครับ ก็เริ่ม หันกลับขึ้นมานะครับ ก็คล้ายๆเป็นการทดลองแหละครับ ทดลองของชีวิตนะครับ หาประสบการณ์นะครับ ก็คอกนี้ก็เป็นงัวถือว่าเป็นไทยใหญ่นะครับ ไทยใหญ่ งัวก็สิมีแต่งัวแม่สาวนะครับ รอบนี้มีลูกหนึ่งลูกสองนะครับ แล้วก็มีแม่ จ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาชุดก่อนครับ มีแม่ใหญ่หลายกว่านี้นะครับ ก็เริ่ม งัวฝูงนะครับ เพิ่นก็สิปล่อยงัว ที่มีอายุนะครับ ออกไปนะครับ เก็บแม่สาวขึ้นมาทดแทนนะครับ เพื่อเฮ็ดแม่บอก นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากนะครับ ที่สิมีงัวหลายๆคอกมาอยู่ร่วมกันนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ โอ้แดง งามนะครับ แดงโบดพร้อมนะครับ แข้งขาดีนะครับ เนื้อหนังก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เลี้ยงร่วมกันนะครับ เพิ่นก็พอพันธุ์ก็สิมีอยู่ตัวสองตัวนะครับ ของ บางฝูงนะครับ บางฝูงก็บ่มีนะครับ ก็อาศัยกันไปนะครับ อาศัยกันนะครับ เพราะว่าเลี้ยงอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ก็ ทับเลยนะครับ พอปรับเปลี่ยนนะครับ พอพันธุ์นะครับ ก็ค่อยไปหา มาใหม่นะครับ บางมือเพิ่นก็เลี้ยงร่วมกันนะครับ บางมือเพิ่นก็เลี้ยง ซอยกันหรือเลี้ยงแทนกันได้นะครับ เวลามีธุระมีหยังนะครับ ก็ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ งัว งามเลยนะครับ เชื่องนะครับนี่ย่างนำเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกคอกนึงนะครับ น่าจะเป็นของ พ่อคมนะครับคันผมจำบ่ผิด พามาเบิ้งนะครับคอกของพ่อคมนะครับ คอกนี้ก็มีอยู่ประมาณ14ตัวนะครับ14ตัวนะครับ รวมลูกกับประมาณ19นะครับ ผมนับได้ประมาณนี้นะครับ รวมลูก อายุ บ่เกินเดือนนะครับ กับประมาณ19ตัวนะครับ ผมบ่ได้มาประมาณเดือน หนึ่งนะครับ คอกนี้นะครับ ตอนแต่กี้มีแม่ไก่คลอดอยู่นะครับ งัวก็เป็นงัวไทยใหญ่นะครับ ถือว่าโครงสร้างดีนะครับ สำหรับ ฝูงนี้นะครับ แข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับ หลายคนสอบถามหรือสงสัยว่างัว ฝูงเป็นหยังบ่สนสะพายนะครับ หนึ่งนะครับ เลี้ยงนำป่านำโคกนำเขานะครับ มันสิไป ติดต้นตะโกนะครับ หนามตะโกติดกอไผ่นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้หาบ่เห็นนะครับ บางเที่ยเฮามาเห็นอีกเที่ยก็อยู่คอกนะครับ ว่างัวหาย เวลาไปตามไปหยังมันก็ตามยากนะครับ คือมันไปติดหนามติดตอนะครับ มันก็ออกบ่ได้นะครับ มันก็ไปได้บ่ได้นะครับ บางมื้อก็ไปนำหานะครับ บางเที่ยก็เห็น บางเที่ยก็บ่เห็นนะครับ ก็เลย บ่สนสะพายนะครับ ย่างนำเลยนะครับเนี่ย เชื่องอีหลีนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ อยู่หลังบ้านหนองหอยนะครับตำบลโคกตูมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับผม ตั้ง GPS มาบ้านหนองหอยเลยนะครับตำบลโคกตูมนะครับ แล้วก็ขี่ตรงมาสุดซอยเลยนะครับ สุดทางคอนกรีตนะครับ ก็จะมีทาง ดินแดงนะครับก็ขี่เข้ามาเลยนะครับผม งัวก็มีงัวไทยนะครับก็มีนะครับ แล้วก็มีงัวไทยใหญ่นะครับเพิ่นก็เลี้ยง ปนกันไปนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกของลุงแบ้วนะครับผม ช่วงนี้เจ้าของเพิ่นก็หัวแต่ออกไปนะครับ ไปเตรียมข้าวเตรียมน้ำนะครับ ออกมา เพื่อไปเลี้ยงงัวนะครับผม นี่ก็เป็นคอกของลุงแบ้วนะครับผม โอ้น่าจะยังอยู่ประมาณ 30-40 ตัวนะครับ 30-40 ตัว งัวก็เป็นงัว ไทยใหญ่นะครับนี่คัดไว้นะครับ เพิ่นน่าจะคัด ได้แต่ตัวดีๆไว้แล้วนะครับงัวก็จะเป็นงัวลูกหนึ่งลูกสองนะครับ ลูกสามนะครับ จ่าฝูงก็ที่อายุหลายแด่นะครับแม่ฝูงนำฝูงนะครับ เพราะว่างัวจ่าฝูงนี่เพิ่นสิบ่ปล่อยออกนะครับ เพราะว่าเอาไว้นำทางนะครับ พาหมู่ไปพาหมู่กินนะครับ แล้วก็พาหมู่กลับนะครับ งัวก็ถือว่าโอเคนะครับ มีแต่ตัวงามๆนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ขนาดฝนบ่ค่อยตกนะครับ หญ้าก็ หน่อยนะครับ แต่อาศัยว่าพื้นที่หลายนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ งัวยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ขนาดมี เลี้ยงลูกนะครับ ก็บ่ถือว่าจ่อยโทรมนะครับ โอ้ หัวแต่ออกตัวเนี่ย มีตัวหนึ่งนะครับ หัวแต่ออกนะครับ พี่น้อง ผมเห็นแล้ว หัวแต่ออกนะครับ ลูกยังบ่ทันได้อันนี้แท้นะครับ แม่นบ่ หรือออกโดนแล้ววะ คือเห็นถุงน้ำอยู่นี่ แต่ว่าเบิ่ง อ๋อ หวงแน่นะครับ ว่าหัวแต่ออกนะครับ ถุงน้ำยังห้อยอยู่นะครับนี่ น้องยังบ่ทันได้ออกนะครับ พี่น้อง ลูกบ่ทันได้ยืนแท้นะครับ นี่นะครับก็หวงแน่นะครับ ย่างมา ทางดังใส่นะครับ คูนะครับ ฮือๆนะครับ ก็ระวังนะครับ อาการหวง ได้ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะครับ โอ้ มาช้าไปนิดนึงนะครับเนี่ย น่าจะประมาณ ชั่วโมงหรือ 30 นาทีนะครับ ห้อยลูก กินนมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกของพ่อวิแม่วินะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นคอกของพ่อวินะครับผม ก็อยู่นี่ก็มีห้าฝูงนะครับ เลี้ยง นำกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับผม เวลาซื้อขายนะครับ พ่อค้าเข้ามา เฮาก็มีสิทธิ์ต่อรองนะครับ เพราะว่าเฮามีจำนวน หลายนะครับ เฮาก็มีสิทธิ์ต่อรองนะครับ เวลาขาย ก็นัดกันนะครับ แล้วก็ขายพร้อมกันนะครับ งัวก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตัวใดที่เห็นสันหลังเนี่ยก็มีลูกนะครับเนี่ยเบิ่งออกเลยว่างัวลูกอ่อนนะครับ เลี้ยงลูกนะครับ ผมจะขามไปแล้วมีไฟวะเนาะนะครับ มุมนี้นะครับบ่ย้อนแสงนะครับ เป็นอาชีพที่หลายคนนะครับ อยากกลับมาเฮ็ดมาสร้างอยู่บ้านนะครับผม เพราะว่า มองเห็นว่าไปอยู่ต่างประเทศหรือว่า เฮ็ดงานในโรงงานนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ แถวนิคมอุตสาหกรรม ก็เห็นว่า เริ่มบ่มั่นคงแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนำนะครับ ขึ้นอยู่กับ ระดับผู้นำนำนะครับ การบริหารนะครับ ก็มีหลายเที่ยที่เราเห็นข่าวว่าพนักงานถูกปลดนะครับ ฟ้าผ่าเลยนะครับปลดแบบบ่ได้บอกล่วงหน้านะครับ ก็ ฝากกำลังใจนะครับ ไปให้สุผู้สุคนนะครับ สู้เอาไหมนะครับผม มื้อนี้อาจสิ เฮาบ่ทันได้ตั้งหลักนะครับ ก็อาจสิผ่าน ทุกข์ไปก่อนนะครับ ทุกข์แล้วก็ไปสุขก็ถือว่าดีนะครับ คันสุขแล้วมาทุกข์มันสิหนักนะครับ คันทุกข์ไปก่อนมันก็สิดีนะครับ แต่ผู้ใดที่เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ มีอาชีพทางบ้านสำรองไว้นะครับ หรือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้นะครับ ได้เริ่มไว้ปี2ปีนะครับ มื้อนี้เฮามีข่าวว่าบริษัท ปลดพนักงานนะครับเฮากลับไปบ้านเฮากลับไปต่อสานต่อนะครับ อาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้นะครับคันเลี้ยงได้ฮอด2ปี3ปีแล้วนะครับ ก็สามารถต่อยอดได้เลยนะครับ สามารถ เลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ สามารถเป็น กำไรได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ เลี้ยงขายลูกนะครับผม ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ก่อนเจ้าของเพิ่นสิมาปล่อยนะครับผม เดี๋ยวผมสิสอบถามให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ติดตามได้ทั้งเพจนะครับวรชินาฟาร์มนะครับ เบอร์โทรผมก็โทรปรึกษาสอบถามได้นะครับ 0986302073 นะครับผม โทรมาปรึกษาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้นะครับผมก็สิ พยายามหาข้อมูลให้นะครับสำหรับอันใดที่ตอบบ่ได้นะครับหรือสิแนะนำไปให้ผู้ที่มีประสบการณ์หลายกว่าตอบแทนนะครับ เพื่อที่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับผม ก็ให้ข้อมูลได้ ตาม ประสบการณ์ที่มีนะครับอาจสิ บ่หลายนะครับผม ก็เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ